เมื่อนั้นโฉมจันทร์กัลยามารศรี อยู่ด้วยยายตาได้5 ปี ยากแค้นแสนทวีทุกเวลา ครั้นค่ำตักน้ำตำข้าว ครั้นรุ่งเช้าเจ้าเข้าป่า เก็บผักเที่ยวหักฟืนมา กัลยาค้าขายได้เลี้ยงตัว อุ้มเอาลูกน้อยหอยสังข์ สุดกำลังแม่แล้วพ่อทูลหัว เลี้ยงไว้ว่าจะได้เป็นเพื่อนตัว ทูลหัวไม่ช่วยแม่ด้วยเลย เนื้อเย็นเป็นคนนะลูกแก้ว 5-6 ขวบแล้วนะลูกเอ๋ย กำดัดจะภิรมย์ชมเชย ลูกเอ๋ยจะเบาทุเลาแรง นางมิได้ เอนองค์ลงนิทรา สุริยารุ่งรางสว่างแสง วางลูกลงไว้ไปจัดแจง ลากแผงออกวางที่กลางดิน เอาข้าวออกตากแล้วฝากยาย จับหาบ ผันผาย เข้าไพรสิณ เที่ยวเก็บผักใหญ่เป็นอาจิณ โฉมฉินซอนซน ด้นมา มาจะกล่าวบทไป เทพไทสิงสู่อยู่พฤกษา สงสารนางจันทร์กัลยา เจ้ามาเหนื่อยยากลำบากกาย เทพพระบุตรจุติ มาบังเกิด กำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย บุญญาธิการนั้นมากมาย จะล้ำเลิศ พริด พลาย
เพริด
เพลิดพลาย เมื่อปลายมือ ถึงจะตกน้ำก็ไม่ไหล ตกในกองกูลไม่สูญชื่อ จะได้ผ่านบ้านเมืองเลื่องลือ อึงอื้อดินฟ้าบาดาล คู่สร้างกับนาง รจนา มารดาจะสุขเกษมศานต์ นิ่งไว้จะยากลำบากนาน กุมารซ่อนตนจะดลใจ ถึงบันดาลให้เป็นไก่ป่า กินข้าวมารดาหาช้าไม่ ขันก้องร้องตีกันมี่ไป คุ้ยเขี่ยข้าวให้กระจายดิน เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิณ ในจิตคิดถวิลทุกเวลา จะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบภพไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่ฉาวฉาน คุ้ยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ฉวยจับไม้ได้ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน ผันผินลอบลับขยับหนี เหลียวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สาละวนเล่นพลางไม่ห่างดู เมื่อนั้น พระมารดานึกในพระทัยอยู่ คิดถึงลูกน้อยหอยปู เดินไปสักครู่แล้วจู่มา เก็บได้ฟืนผักเผือกมันสารพัน กินได้ที่ในป่า ใส่หาบหาบเดินดำเนินมา ไม่ช้าครู่หนึ่งก็ถึงเรือน จึงเห็นลูกแก้วแววไว ลูกใครคนนี้ไม่มีเหมือน มานั่งเล่นอยู่ประตูเรือน พักดังดวงเดือนเลื่อนลอย พระสังแลเห็นชนนีเล่นหนีตกใจเข้าในหอย ประหวั่นพลันใจมิใช่น้อย เศร้าสร้อยคอยฟังพระมารดา มารดรวางหาบตามติดเห็นผิดเปิดห้องมองหา รีบ รนค้นดูกุมารา กัลยาไม่เห็นประหลาดใจ หรือว่าผีเรือนเป็นเพื่อนร้อน แกล้งหลอกหลอนเล่นเป็นไฉน จึงสาบสูญกายหายไป คิดวนเวียนในพระทัยนาง ข้าวปลาสุกสรรพเก็บปิดเห็นผิดเร่ง คิดอ้างขนาง โฉมตรูมาดูข้าวพลาง แล้วนางมาถามตายาย ไม่กินข้าวปลาอาหาร เยาวมานรำพึงคะนึงหมาย คอยดูให้รู้แยบคาย อุ้มเอาลูกชายไม่สงกา พินิจพิศดูแล้วทูลเกศ น้ำเนตรหลั่งไหลทั้งซ้ายขวา จวนรุ่งพุ่งแสงพระสุริยา ทำเป็นไปหา สาแหรกคาน ลงจากกระท่อมแล้วด้อมมอง ค่อยย่องแอบไม้ไม่ไกลบ้าน แอบช่องมองดูอยู่ช้านาน นงคราญกลั้นไว้ไม่พูดจา ชาลีนั่งฟังอย่างเคลิบเคลิ้ม รู้สึกตื่นเต้นและสงสารนางจันเทวีเป็นที่สุดแล้วอยู่ๆเสียงอ่านทำนองเสนาะก็หยุดลง ฉับพลันภาพของเด็กชายผมแกละก็โผล่ขึ้นในจออีกครั้ง เขายิ้มให้ชาลีแล้วถามว่า เป็นอย่างไรบ้าง ล่ะชาลี เธอชอบ เรื่องเล่าของฉันบ้างไหม ฉันรู้สึกเศร้า ใจ ชาลีตอบไม่ตรงคำถาม ทำไมเธอถึงเศร้าใจ ฉัน ฉันสงสารลูกน้อยหอยสังข์กับแม่ของเขา ชีวิตก็เป็นแบบนี้ มีทั้งเรื่องสุข และเรื่องเศร้าปะปนกัน เด็กชายในจอคอมพิวเตอร์เอ่ยขึ้น คำพูดของเขาฟังเหมือนคำพูดที่ชาลีเคยได้ยินจากผู้ใหญ่บางคน แล้วเมื่อไรพวกเขาจะมีความสุขกันบ้าง เธอลองฟังเรื่องต่อไปอีกก็แล้วกัน พูดจบเด็กชายผมแกละก็หายตัวไปอีกพร้อมๆกับเสียงอ่านทำนองเสนาะกังวานขึ้น เสียงนั้นทำให้ชาลีนึกเห็นภาพตามไปด้วย เมื่อนั้นพระกุมารเยี่ยมหอยแลหา ไม่แจ้งว่าองค์พระมารดาแฝงฝาคอยอยู่ไม่รู้กาย สงัดเงียบ ผู้คนไม่พูดจา เล็ดลอดออกมาแล้วผันผาย นั่งที่นอกชานสำราญกาย เก็บกรวดทรายเล่นไม่รู้ตัว มารดาซ่อนเร้นเห็นพร้อมมูล อุแม่อุแม่เอ๋ย พ่อคุณทูนหัว ซ่อนอยู่ในสังข์กำบังตัว พ่อทูนหัวของแม่ประหลาดคน ย่างเข้าในห้องทับจับได้ไม้ ก็ต่อยสังข์ให้แหลกแตกป่น พระสังข์ตกใจดังไฟลน จะหนีเข้าหอยตนก็จนใจ สวมสอดกอดบาทพระมารดา ซบเกศาพลางทางร้องไห้ แม่ต่อยสังข์แตกแหลกไป ร่ำไรเสียดายไม่วายคิด เหมือนแม่ฆ่าลูกให้ม้วยมน มารดรไม่รักแต่สักนิด พระแม่ต่อยสังข์ดังชีวิต จะชมชิดลูกนี้สักกี่วัน ฟังเอยฟังลูกว่า พระมารดาเสียวใจไหวหวั่น กอดจูบลูบเนตรเกศกัน ร่วมวันขวัญตาพ่อว่าใย สิ้นเคราะห์ศีลกรรมทำมา ลูกอย่าว่าแม่เสียว
เสียวไส้
ไส้ ตกทุกข์ได้ยากลำบากใจ เพราะอ้ายหอยสังข์มันจึงทาน มันมาหุ้มห่อเอาพ่อไว้ ทำให้โหรามันว่าขาน บิตุรงค์หลงกลอีคนพาล ไม่ช้าไม่นานจะคิดจะคืนวัง ยากเย็นเห็นหน้ากันแม่ลูก อย่าพลันผูกโศกสร้อยถึงหอยสังข์ รักใคร่มันใยไม่จีรัง หอยสังข์เช่นนี้มีถมไป ว่าพลางนางเรียกยายตา เล่ากิจจาแจ้งแถลงไข ตั้งแต่เบื้องต้นจนปลายจะไป ทั้งสองสงสัยไม่เชื่อนาง บัดนั้นตายายให้คิดอางขนาง พากันเข้าไปในทัพนาง แลเห็นรูปร่างกุมารา ตะลึงขึงแข็งไปทั้งตัว ทูลหัวน่ารักเป็นหนักหนา พ่อคุณเป็นบุญของยายตา เกิดมายังไม่ได้ยินเลย เพิ่งพบเพิ่งเห็นเป็นเที่ยงแท้ ลูกของเจ้าแน่หรือแม่เอ๋ย บุญหนักศักดิ์ใหญ่กระไรเลย พ่อเอ๋ยรูปร่างช่างสร้างมา ชั่วปู่ชั่วย่าตายาย ล้มตายไม่เห็นเป็นหนักหนา กอดจูบลูบไล้ทั้งยายตา สองราเกษมเปรมปรี เมื่อได้ฟังตอนนี้ชาลีเผลอยิ้มออกมาอย่างโล่งอก เขาดีใจที่ลูกชายกับแม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างคนปกติเสียที ยายกับตาผู้ใจดีก็พลอยมาความสุขไปด้วย ชาลีหลับตาลงช้าๆ เห็นภาพลูกน้อยหอยสังข์อยู่ในความคิดคำนึง เขาเห็นเด็กชายตัวเล็กๆ ไว้ผมจุก ท่าทางฉลาดและกล้าหาญกำลังหุงข้าวปิ้งปลาไว้รอแม่กลับมาจากป่า ทันใดนั้นเสียงจากจอภาพก็ดังขึ้นอีก ถึงตอนนี้เธอคงหายเศร้าแล้วใช่ไหม ชาลีสะดุ้งลืมตาขึ้นก็เห็นเด็กชายผมแกละกำลังยิ้มแฉ่ง ชาลีพยักหน้า แล้วเอ่ยถามเด็กผมแกละว่าไปอ่านเรื่องลูกน้อยหอยสังข์มาจากไหน ทำไมเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เปิดดูในคอมพิวเตอร์ก็ไม่เคยเจอเรื่องนี้ เป็นเรื่องอยู่ในหนังสือวรรณคดี ผมแกละชี้แจง วรรณคดีเป็นหนังสือที่เขายกย่องกันว่าแต่งดี มีความไพเราะ และมีเรื่องราวต่างๆ มากมาย เรื่องที่ฉันเล่าให้เธอฟังนำมาจากวรรณคดีเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังข์ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ทำไมต้องให้เด็กคนนั้นเกิดมาเป็นหอยสังข์ด้วย ทำไมต้องให้เกิดมาต่างจากคนทั่วไป ชาลีสงสัย คนเราเลือกเกิดไม่ได้หรอก เด็กชายผมแกละพูด แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้ ชาลีเงียบไปครู่หนึ่ง เขายังไม่เข้าใจมากนัก เด็กชายผมแกละคนนั้นชอบพูดจาเหมือนผู้ใหญ่ และดูจะมีความรู้ไปทุกเรื่อง กระนั้นเขาก็รู้สึกว่าเป็นวาจาที่น่าฟัง คอยดูนะ พอโตขึ้นฉันจะเขียนเกมคอมพิวเตอร์เรื่องลูกน้อยหอยสังข์ ชาลีบอก ผมแกละปรบมือเสียงดัง ดีมากจ้ะ ชาลี ถ้าอย่างนั้นเธอคงต้องไปห้องสมุดเพื่ออ่านวรรณคดีเรื่องสังข์ทองให้มากกว่านี้ เพราะยังมีเรื่องสนุกอีกหลายตอน ไม่รู้สิ ชาลีพูด ฉันไม่ค่อยมีเวลานักหรอก ถ้าเล่นเกมคอมพิวเตอร์น้อยลง เธอก็จะมีเวลามากขึ้น เด็กชายผมแกละว่าก่อนจะคว้า ม้าก้านกล้วยขึ้นมาขี่ควบทะยานจนผมแกละสองข้างสะบัดไปมา รอก่อนผมแกละชาลีตะโกนอย่างลืมตัว แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว ขอบคุณครับ